Petssy Coffee เป็นกาแฟผสมขมิ้นเพื่อสุขภาพที่หอมมากเป็นอันดับหนึ่ง
หอมดี
เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าหอม
เออมันหอมเด้หอม
หอม กินดี หอมมาก
มันอร่อยด้วย สดชื่นนะ
เออโอเค Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะมาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแน่นอนนะคะ ถ้าเรามาแบบนี้นะคะ ก็คือมีโปรพิเศษนะคะ พิเศษจริง ๆนะคะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนเกิดของลุงคริสนะคะ ครบรอบ 50 ปีนะคะ ก็คือครึ่งร้อยนั่นเองนะคะ เราก็เลยมีโปรพิเศษมาให้นะคะ แฟนทางบ้านพิเศษจริง ๆนะคะ นี่ก็คือนะคะเป็นน้ำพริกของยายม่องนะคะ แต่เป็นน้ำพริกปลาแห้งนะคะ ซึ่งแคลเซียมสูงมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ปลาเล็กๆนะคะ แบบว่าทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนๆนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แล้วเวลากินนะคะ จะไม่มี feel ว่ามีกระดูกมีอะไรเลยนะคะ แต่แบบโอ้โหแบบอร่อยมากและแคลเซียมสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นน้ำพริกเพื่อสุขภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าทำจากปลานะก็สมุนไพรนี่ก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ อยู่ในกระปุกนี้นะคะ แฟนทางบ้าน ก็เราก็เอามาทำเป็นเซตนะคะทำเป็นเซตแต่เกิดใครอยากจะซื้อนะคะ ก็กระปุกละ 99 บาทนะคะ สั่ง 3 กระปุกนะคะ ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ถ้าสั่ง 5 กระปุกนะคะ ส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าแฟนทางบ้านอยากได้เป็นเซตกาแฟนะคะ ซึ่งเป็นครบรอบ 50 ปีนะคะ ทั้งเดือนทั้งเดือนนี้เลยนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะ จะได้กาแฟไป 4 กล่องนะคะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นน้ำพริกปลาปลาย่างนะคะปลาย่างนะคะ สมุนไพรหรือว่าเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จะได้นี่ค่ะ นี่ค่ะคุกกี้ได้เป็นห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่ก็คือ original นะคะ สีอ่ะม่วงนี้ก็ให้ลุงคริสแกะให้ดูนะคะ
I love to eat them.
ใช่ค่ะ แบบว่าและไม่หวานเวอร์ค่ะอ่ะลุงคริสยกยกโชว์เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แฟนทางบ้านกรอบนะคะ ไม่หวานนะคะ ไม่หวานแบบหวานเวอร์ไม่นะคะ เหมาะกับกินคู่กับกาแฟนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะผสมลูกเกดนะคะนี่ค่ะ สีม่วงนี่ค่ะเนี่ยใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ได้ไปห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กินเสร็จแล้วก็มีทิชชู่ไว้ให้ซับด้วยนะคะแฟนทางบ้าน ทั้งเซตนี้นะคะ แบบว่าโอ้โหแบบคือจัดแบบพิเศษเลยนะคะวันเกิดลุงคริสแค่ 999 บาท ฟรีค่าส่ง นี่ค่ะ ทั้งเซตนี้หมดนี่เลยนะคะ ของฟรีได้ไป 3 ชิ้นนะคะ ของฟรีเนี่ยค่ะ 3 ชิ้นนี่นะคะ แค่ 999 บาท ได้กาแฟไป 4 กล่องด้วย ฟรีค่าส่งด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน รับรองนะคะ สั่งโปรนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ครบรอบ 50 ปีลุงคริสเดือนนี้นะคะ เดือนครบรอบ 50 ปีนะคะ ก็ Happy Birthday นะคะ ของลุงคริสนะคะ นางก็กินคุกกี้นะคะ กับกาแฟของนางนะคะ ก็สนใจนะคะ แฟนทางบ้านสั่งเข้ามาใน Facebook เพจ Petssy Coffee ก็ได้นะคะ หรือว่า Petssy Channel ช่อง Petssy Channel ก็ได้ หรือว่าดีที่สุดก็คือสแกนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แฟนทางบ้านก็ Petssy Coffee you never drink alone.